พอแล้ว รู้แค่นี้พออย่าไปรู้เยอะขนาดนั้น เลี่ยงไม่ได้ ทางกูจะเล่ายังไงดีวะ เอ่อ มีบริษัทเนาะ เล่านิทานนะคะ เป็นเรื่องเล่าดีกว่าเรื่องเล่านะเป็นไม่ใช่นิทานหรอกเป็นเรื่องเล่าเป็นละครเป็นเป็นละครสั้นแล้วกัน เป็นละครสั้นนะคะ เอ่อ มีบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะ อ่าที่เปิดกันมาได้ประมาณ สามสี่ห้า ปีนะคะแรกๆบริษัทเนี้ยก็ยังไม่ได้มีพนักงานเยอะมากมาย นะคะยังไม่ได้มีพนักงานเยอะ อ่าช่วงนั้นบริษัทเริ่มก่อตั้งนะคะเริ่มก่อตั้งมาใหม่ๆนะคะในการหาพนักงานเนี่ยค่ะเขาจะมีวิธีดึงพนักงานนะคะเอ้ยมาช่วยกันหน่อยนะเราจะมาร่วมสร้างบริษัทนี้ไปด้วยกันนะคะชื่อบริษัทอะไรดีนะ ชื่อบริษัทเอ่อ โงกุลอ่าชื่อบริษัทโงกุลนะคะโมกุลโงกุลมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะคะกูต้องจดไปไหมว่าตัวละครจะเยอะหรือเปล่าชื่อบริษัทโงกุลมาร์เก็ตติ้งจำกัด
จริงเหรอ
บริษัทโงกุลมาร์เก็ตติ้งจำกัดต้องการพนักงานนะคะในช่วงแรกๆอ่า เจ้าของบริษัทเนี่ยนะคะก็มี ท่านประธานเนี่ยเป็นเป็นท่านประธานแล้วก็มีภรรยา นะคะแล้วก็มีลูกนะคะมีลูกอ่า โงกุลมาร์เก็ตติ้งนะคะก็เป็นบริษัทที่ทำการตลาดนะคะ อ่าทำการตลาดแต่ช่วงนั้นก็เป็นช่วงก่อตั้ง อ่าก็เลยรับพนักงานมาแบบยังไม่เยอะมากมายนะคะแล้วก็พนักงานทุกคนก็ช่วยกันนะคะช่วยกันที่จะแบบโปรโมทสินค้านะคะที่มีอยู่นะ อ่าสบู่เนี่ยนะคะจะโปรโมทสินค้าสบู่นะคะจากสบู่ธรรมดาทำยังไงให้สบู่นี้พิเศษขึ้นมาได้นะคะ เขาก็ช่วยกันโปรโมท นะคะพอพนักงานคนไหนทำผลงานดีนะคะ ทาง คุณนายเจ้าของบริษัทก็จะชื่นชม สุดยอดมาก เธอเก่งมาก
พูดแล้ว
ฉัน
พูดแล้ว
ฉัน
ผมตาย
เธอเก่งมากเธอทุ่มเทมาก นะคะเรามาทำเพื่อบริษัทโงกุลมาร์เก็ตติ้งของเรากัน
แต่เขาต้องบอก
นะคะ อ่า อืม แล้วคราวนี้ พนักงานในบริษัทเนี่ยที่ยังมีคนกลุ่มน้อยๆอยู่เนี่ยก็ได้รับการชื่นชมจากเจ้าของเมียของประธานบริษัท ช่วยกันนะคะผลักดันให้บริษัทเนี่ย เข้าสู่ ตลาดสากลให้ได้ นะคะโดยที่ประธานเมียประธานเนี่ยก็โอ้โหอวยเนี่ยเดี๋ยวได้มานะจะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะทุกคนจะต้องแบบอืม เดี๋ยวเรียกว่าลูกเลยเนี่ยเนี่ยเป็นลูกนะเนี่ยรักลูกเลย ตอนแรกบางคนก็รักเหมือนน้องสาวเลยเมียท่านประธานรักเหมือนน้องสาว สักพักรักเหมือนลูก ใครทำผมไงเนี่ยรักเหมือนลูก คนรักเหมือนลูกก็จะติดเมียท่านประธานหน่อยไปไหนก็จะไปด้วยกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วมันก็มีพนักงานคนหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่แบบ เป็นผู้หญิงนะคะ เขาก็จะแบบคุยแบบมนุษยสัมพันธ์ดีอะค่ะกับพนักงานทุกคนนะคะแล้วก็คุยดีกับท่านประธาน พอคุยกับท่านประธานบ่อยๆอะค่ะ เอ๊ะคุยบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าอะ เมียท่านประธานเริ่มรู้สึกไม่พอใจละ อ่า ท่านประธานก็ออกตัวแบบไม่มีอะไรคุยเรื่องงานนั่นนู่นนี่นู่น นะ เมียท่านประธานไม่ปลื้ม เธอออกไปจากการเป็นพนักงานบริษัทฉัน ไล่คนนั้นออก ปกติไล่ใครออกเนี่ยท่านประธานจะไม่เคยโกรธกลิ้วมากมาย แต่ไล่คนนี้ออกปุ๊บประธานเกลี้ยวกล่อม เกลี้ยวกล่อมมาก เป็นฟืนเป็นไฟค่ะ
เรื่องอะไรเนี่ย
เป็นฟืนเป็นไฟ พนักงานคนนั้นก็ถูกไล่ออกจากบริษัทไป เพราะเธอไปสนิทสนมกับประธานบริษัทเกินไปเมียท่านประธานไม่พอใจ ไล่ไป นะคะ อ่ะพอไล่ไปแล้วก็ เรื่องก็เงียบไป นะคะ พนักงานก็เริ่มเข้ามานะคะเมียประธานก็อ๋อ ตีสนิทกับทุกคนทุกคนลูกเป็นน้องเป็นลูกเป็นน้องเป็นลูก แล้วก็มีคนรู้จักกับเมียท่านประธานค่ะ เป็นนักลงทุนเทรดทอง อ่าไปเจอกันที่งานงานหนึ่งนะคะ ไปเทรดทองกัน เป็นนักเทรดแหละ
อย่าหลุดนะ
อ่า
ถ้าขึ้นมา
ก็เลยพูดคุยกันสนิทสนมกัน
อย่าหลุด
เริ่มชวนกันมาลงทุนเทรดทองนะคะ
เป็นมหาลัยก็อย่าหลุด
เขาก็อ้าว เอาอย่างนี้เข้ามาเป็น เข้ามาทำงานบริษัทโงกุลมาร์เก็ตติ้งด้วยกันไหมคะ มาช่วยกันสร้างโงกุลมาร์เก็ตติ้งให้มันดังทั่วโลก มาสิคะ
ถ้าถ้าเธอหลุดนะ
มาค่ะ
ก็ไม่ให้หลุด
ก็ชวนกันมาเทรดทองด้วยทำงานด้วย blah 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 blah
อะไรใช่ไหม
อ้าวเอาอย่างนี้สิ พนักงานทุกคน มาเทรดด้วยกันไหม ลงทุนด้วยกันเราจะได้มีเงินด้วยกัน
ไม่เขาบอกโอเค
ก็ลงทุนกันไปล่ะค่ะ พนักงานทุกคนลงทุนกันไปล่ะค่ะ
อะไรคือ
วาดฝันวาดวิมานเลยคราวนี้
เขากำลัง เขากำลังจะไปอาบน้ำนะคะ
เนี่ย ลูกท่านประธานเนี่ยนะคะ
เขารอที่อาบน้ำ
ลูกท่านประธานเนี่ย
จะอาบน้ำ
ท่านฝันน่ะวันนี้ มาเทรดด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะได้ดีมันจะนั่นจะนี่ ทุกคนก็เชื่อ ก็ลงเทรดกันไป นะคะ สรุปทองร่วง พอร์ตแตก กระเจิง เงินแสนหายไปในพริบตา อ่ะ ทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะใช้คืนให้ เป็นเงิน สามพันห้าร้อย บาทแต่เงินเนี้ยเป็นเหรียญนะ อยู่ในพอร์ตเหมือนเดิมนะเอาออกไม่ได้ อยากได้เอาออกก็ต้องลงเล่นใหม่ไง สรุป เสียกันหมด พอนิทานเรื่องนี้จบแค่นี้พอ <laughs> จบแค่นี้พอ ไม่เล่าต่อเดี๋ยวรอเล่าในรายการใดรายการหนึ่ง อืม พอเล่าแค่นี้พอ ติดต่อไปที่เพจกันจอมพลังติดต่อไปทำไมคะ ไปยุ่งอะไรกับคุณกันเขาเขาก็มีงานของเขาอยู่ งง อี พี สอง รอดูพรุ่งพอแล้ว รู้แค่นี้พออย่าไปรู้เยอะข